สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ FC มาทุกคนเด้อจ้า แม่หมอนออกมากินวุ้นเส้นอยู่ร้านริมทางเด้อจ้า บ้านแม่หมอนเองเด้อ กินกับแม่ขันจ้า นี่เด้
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มากินวุ้นเส้น
อันวุ้นเส้นนำกันเด้อพี่น้อง แนวเป็นตาแซ่บจะได้มาหาอัน คนน่ะเพิ่นใส่ซี้นหลายๆ นี่นะ ลูกซี้น ใส่ซี้น
มากินกัน
มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันนะ เป็นตาแซ่บ แต่มองแนมเบิ่งซื่อๆ ก็ยังน้ำลายไหลแหละ ถึงแล้วบ่ได้กินเลย มากิน
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินนำแม่หมอนเด้อจ้า สดฮ้อนๆ อากาศเย็นหนาวอีกแล้ว
หนาว ฝนสิตกได้ เขาว่าฝนสิตก อย่าตกนะ
วุ้นเส้นพี่น้อง เออ หนาวอีกแล้วเด้ ว่าสิฮ้อน พอหนาวมาอีกแล้วเด้ เอาเครื่องปรุงมาเด้อ ซีมมาเด้อ เค็ม
เครื่องปรุงแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เด้อ เพิ่นอยู่เมืองลาวมีแบบนี้ได้ เพิ่นมีแบบนี้ได้ เพิ่นอยู่เมืองลาว เพิ่นมีผัก มีหลายอย่างนะ กิน กินบ่เป็น กินบ่ถืก มาจ่องสิแม่น้ำ
ขอบคุณค่ะ ใส่พริกเจียวดีกว่าเนอะ
ใส่พริกเจียว
ใส่พริกเจียวด้วย ไปง่ายอยู่
อันกินเผลออยู่เมือง เผลออยู่เมืองลาว มันหลายแนวปรุง หลายแนว แต่ว่าสิไปกินอันนั้นอันนี้ แต่กูบ่มักปรุง กินได้เลย ผมบ่มักปรุง
น้ำนี่พอดีแล้ว น้ำซุปนี่ บ่ต้องเติมน้ำปลาแล้ว มาเก็บของกันนะจ้า FC ทุกแรงเชียร์แรงใจที่กำลังใจให้แม่หมอนเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบมกขอบใจหลายๆ ซื้อหวยก็บ่ถืก หวยแดกพี่น้อง นำแดกลาวก็บ่ถืก เศร้าแล้วบาดนี้
เศร้า สบายแต่ข่อยบ่มัก
เศร้าดีได้
ว่าแล้วก็บ่เอาบ่ เอาบ่ หมู่จดแซวๆ บ่ ข้อยบ่ค่อยซื้อเลข ข้อยซื้อบ่เป็น คนมาบ่มัก คืออันนั้นถ้ากะถืกเลขของเขาแหละนะ อัน มื้อมันออกเลขกันงูค่ะ เขาว่าแซวบ่เจ๊กมันเข้ามาเนาะ อันเจ๊กบ่ถืกกัน บ่สนข่อยมื้อนั้นมันมา
เลขงูน่ะก็ลืมคิดพ้อซัก ว่าพัน พันบ่ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
จะแม่นมันงามเลขก็ได้เลขไทยออก652เลขลาวออก553พี่น้อง จะมันเลขงามไหลกันเลยไทยลาว
โตมันเคยออกนำกันอยู่แล้วเลขนะเลขไทยเลขลาว
จะเป็น
ไปทำใกล้ๆ เป็น เด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกัน
แซ่บๆมาเที่ยวบ้านแม่หมอนเด้อจะพามากินเพอร้านนี่แซ่บ
ก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยว
<laughs> เฮ็ดมาเป็นเท่าไรปีเลยร้านนี้นะ
บอกว่าลอกมันลอกนอน แข็งเฮ้ยบอกให้ลอกนอนฮะ กัดก็
แกงจะบอกพอดีอ่อนเลยนี่
มันเพออยู่เมืองลาวมีผักมีมันโขกอยู่เมืองลาว ถ้ากินอยู่เมืองไทยอะบ่มีผักบ่มีแบบนี้
บริการเอง บางบอนเขาให้บริการเอง
บริการเองบ่มีเขาบ่ได้ให้ใส่มีแนวนี้ได้ ผักซี่กะปิ แซ่บ
แต่เพิ่นมาเนี่ยก็อยู่หลายๆมื้อจังเมื่อเข้าเมื่อสังมาบ้านตัวเอง <laughs> อยู่ลิ้นอยู่เที่ยวก่อน <laughs> คันในเมื่อบริมาง่ายแล้วบาด
บ่ได้อยู่บ้านนี้จากบ้านเขาได้ปีละ ไปมาไปมานี่ก็ไปมาแต่ไทยไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่ไทย
หากะมาหรือว่าไป
หากมา
ไปเคยปีฮักมา
อยู่เดินๆเนี่ยวันนี้
มาป้าเพิ่นมาให้มันนอนนำเพิ่นมาเล่นเพิ่นมาไปไปชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นสิเลี้ยงเพิ่นว่าก๋วยเตี๋ยวแซ่บเพิ่นว่า
ให้เพิ่นมานอนน้ำคอยเป็นหมู่คอยเมื่อคืนนี่ มาแล้วก็ล้มลงแล้วรับเลย
ป้า
เพลียแหง
เพียนะ
สามคืนเอาไปนอนมื้อคืนมื้อบุญก็แจ้งเนี่ยบ่ได้นอนเลยค่ะ
เพลียแหง มันจะไปก็ไปเนาะบริษัท
มีแต่ไปก็ไปบ่ได้พักเมื่อยแห้งเมื่อยเข่าจนย่างสิบ่ออก
มาแผลนน้ำเรียก
เพิ่นชวนไปนอนล้มลงลับเลยว่ะ
เมื่อยแล้วบัด คืนบ่ได้นอนอีกมันเปียใส่
อืม
เอาขึ้นมางั้นความบุญแจ้งอีก
อันเป็นแจ้ง ตอนไปไปนอนเฮือนเพิ่นนอนล่มกันเล่นว่ะ นอนล่มกันว่ะ
เลยไปลมซะ
โอ้ยก็เมื่อยคนรับก่อนเด้อว่ะ <laughs> ล้มลงรับเลย คนเมื่อยคนบ่ได้พักผ่อนเนาะ
แซ่บเถอะ อ่านอันแก้ว เราเห็ดเล็บงาม เห็ดเล็บฟ้าหัวครับ เราเห็ดละเอียดเราเห็ดเล็บคน
เฮ็ดเองทาเองแต่ทำบ่ได้ทูบ่ได้ทาเพียงทาซื่อๆได้บ่ได้แต่งบ่ได้ตัดหนังทาซื่อๆมีเวลา
เราตัดหนอกตัดหนังให้คักขึ้นยัง นวดหนานวดยางมีเบิดอยู่
อืม
โอ้ผมอายหนอกอายหน้า
ไปเย็บจ้ำกะปิ ทักจ้ำกะปิอ้าวก็
คอยใส่เป็ดแล้วคอยลงไปเป็น
สาวสวยสองคน
กินฮอดมัน กินฮอดเพอบ้านเฮาเด้อยากกินเพออยู่บ้านเด้ว่ะ ทักคุยกะปิ น่ะแซ่บอยู่ได้ มันบ่มีนี่ค่ะ ไอ้แดงไปกินกระปุ้นอะไร กระปุ้นน้ำปลาแดกเพิ่นได้มีผักกันนะผักเต็มเพียบมันกระปุ้นน้ำปลาแดก
ทางนั้นน่ะข้อยบ่มักว่าเพิ่นใส่อิหยังใส่สลายบ่ใส่อิหยัง ใส่อิหยังกระส่ายนะข้อยบ่มักหัวกระส่ายนะ
อืม
ข้อยบ่มักเลย คิว เฮ็ดเพอเนี่ยเพอน้ำไฟนี่แซ่บ
คือบ้านเขาว่ามันคิ้วเนาะมันคิ้วห้าง
อืม คิวห้ากระส่ายนะ
สาย
หากผักชี หากผักชีฝรั่งแล้วก็หัวอัน ใส่เท้า หัวใส่เท้าหรือว่าขาวๆบ่หัวแครอท ต้มไว้
คือว่าสิฮ้อนผัดกลับมะนาวอีกแล้วเนาะ
อืม
เอ
ยามมื้อ้เช้าหนาวๆสดร้อนๆแซ่บ
ย หนาว
แห้งสดร้อนๆยามมื้อเช้า
หน้าหนาวกินแบบนี้แล้วมันแซ่บ
ผักอันนี้ข้อยก็มีได้อยู่บ่ได้ข้อยปลูกข้อยซื้อไปแล้วข้อยก็ปลูกไว้ผักเสริม
เสริมเนี่ย
ผักเสริมผักกระท้องข้อยปลูกไว้ในเรือนพอได้กิน
พอรู้จักแล้ว
เมื่อไปสงกรานต์มาเล่นบ่
ทั้งเบิ่งแล้วว่า
สงกรานต์ก็ขามมาเล่นแหละ
สิมาเอาบัตรให้เป็นเหตุบัตรไว้นะ
เห็นบัตรไว้ก็พอดีบัตรก็แล้วหาบัตร
ตอนแรกว่าไปบ่สวรรค์ตอนแรก ยามมื้อแลงแจ้งฟองกันยามมื้อแลงแล้ววะ ตามแจ้งฟอง
ไปก็ไป
ลมพัดไรเป็นงัวปิว ลมแห้ง
เอ้ยไปตอนเขาการเขาไปสองการโลดไปซื้ออันนะ
ซื้อรถก่อน
ไปซื้ออันนั้นมาให้ซื้อฟอร์มน่ะมา
ไปพุ่นก่อนก็ได้จะไปเฮ็ดรถเนาะตอนบ่ายตอนแรกไปก็ได้มันไกล ไปสวรรค์ก่อนเลย
ว้าวว่าไปขึ้นตอนบ่ายกันไปแต่ว่า
ตอนบ่ายก็ได้
ไปเขาตลาดตลาดเอออด
แล้วตอนบ่ายละ ลมแห้ง
เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเลยพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้าบาย
สบายดีพี่น้อง